ติมน้อยไปไหนเนี่ยติมก็ได้ ดูติมครับติมนี่ติม
ให้น้องออกกำลังกายทุกวันแล้วก็เล่นกันได้มีความสุขได้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงแล้วก็
กับพี่ดำดีกว่าพี่ดำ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  พี่ดำเล่นหน่อยเร็วลูกนะโอ้ไปดีว่ะไอ้อ้วนไอ้อ้วน <laughs> อ้วนละพี่ดำอ่ะเพื่อนมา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 ไอ้นี่ใครนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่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 น้องน้อยน้องน้อยดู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  ดูน้องน้อยดูน้องน้อยเออมามาลูกมามา นี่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 ติมหายไปไหนเนาะน้อยติมหายไปไหนครับนี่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 โอ้ขนขาดเลยอะน้อยขนขาดอีกแล้วเนี่ย อาน้อยจัดการขนขาดเลยอาน้อยนั่งอาน้อยนั่งอาน้อยติ๊งตักติ๊ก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 ตัก อาน้อยนี่น้อยมาเร็ว นี่ว้าวดูครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ นี่จอมเด่นเลยตัวเนี้ย เชื่อเฮ้ยเชื่อเชื่อเชื่อไอ้ตุ๊ด ไหนอะไปไหนแล้ว นี่ครับมาแล้วครับ ติมดูติมดูติมดูติมพอทันไหมไอ้เชื่อเชื่อเชื่อ นี่ เห็นไหมเพื่อนๆครับ เราต้องเล่นกันก่อนวันนี้เราต้องเล่นกันก่อนแล้วค่อยกินเดี๋ยวครับเดี๋ยวค่อยกิน นี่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  อันนี้ พี่อ้วนทนไม่ไหว อันนี้นี่โอ้พี่อ้วนอาทิตย์ตัวพี่อ้วนโอ้พี่อ้วนลงมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้วพี่อ้วนโอ้พี่อ้วน โอ้หลังโอ้หลังเล็กไปเปล่านี่สำหรับพี่อ้วนเนี่ย พี่อ้วนลงไปได้ไหม นี่นี่เต็มเต็มเต็มน้อยไปหน่อยเนี่ยเต็มก็ได้ดูเต็มครับเต็มนี่เต็มเต็มโอ้โหไม่ทันเต็ม เต็มเอ๊ะมันรออะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยรออะไรเนี่ยน้องน้อยอ่ะ นี่นี่นี่ท้ายกว่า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  ดูหน่อยดูหน่อยอุ้ย ดูหน่อย อ่ะติ๊ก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  นี่ติ๊ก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  เหนื่อยยังเหนื่อยยังเหนื่อยยัง มา ได้เวลากินกันแล้วได้เวลา
ครับเพื่อนๆหลังจากออกกำลังกายกันเสร็จแล้วแล้วก็ให้น้องๆกำลังกินอาหารกันอยู่ตอนนี้ นี่ของพี่อ้วนครับ นี่ครับของพี่อ้วน ในนี้ของน้องน้อยครับของน้องน้อยกับติมวันนี้จะมีเป็นน้ำเยอะหน่อยมันเหมือนคล้ายๆเป็นน้ำมันทำปลา เหลือออกเหลืองๆอ่ะ เปลี่ยนแนวมั่ง ให้น้องได้กินให้อร่อยแล้วก็ผสมนมให้น้องกิน น้องก็จะชอบนี่กับพี่อ้วน คือผมอยากให้น้องออกกำลังกายทุกวันแล้วก็เล่นกันได้มีความสุขได้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ น้องก็เล่นเสร็จก็จะได้กินถ้าน้องมีสุขภาพแข็งแรงปุ๊บ เรา ก็ไม่ต้องไป ถ้าน้องสุขภาพอ่อนแออย่างเงี้ยหรือน้องไม่สบายขึ้นมา เราก็จะ รักษาน้องน้องก็จะทรมานแล้วก็เจ็บป่วยได้ให้เราก็พยายามทำอะไรที่เราทำได้เราก็ต้องทำให้น้อง ได้สุขภาพแข็งแรงครับ เดี๋ยวเรามาพบกับช่องแมวยิ้ม Channel กันใหม่นะครับเพื่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องแมวยิ้ม Channel ขอบคุณมากๆครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับแล้วเราก็มาพบกับใหม่ครับกับช่องแมวยิ้ม Channel สวัสดีครับเพื่อนๆ